นี่คือดังโหดใช่ปะ เอาไปไหนลูกพี่ ไป ไป พี่แกจะไปไหนไม่รู้เลย มาเกตนี่วะลูกพี่ ไล่รถลงข้างล่างก่อน ใครจะเกม เกมแถวนี้ เลยไปเลย สู้หนืดได้ปะ หนืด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  เลยไปหาปลาเลย เฮ้ย ไป อึก อึก หนืดเด้อพี่น้อง หนืด เร็วๆหน่อย เดี๋ยวรถเกรดจะขึ้นรถเทรลเลอร์ก่อนค่อย เดี๋ยวพาเบิ่งรถเกรด รถเกรดเดอร์ขึ้นรถเทรลเลอร์ ไป อ๋อ ถึงที่หมายแล้วล่ะ โอเค ไป เฮาไปเบิ่งรถเทรลเลอร์ รถเกรดเดอร์ขึ้นเทรลเลอร์ เฮ้ย สิเกรดบ่ ไปเบิ่งรถเกรดเดอร์กัน ตัวมาแล้ว ประตูก็คันเขียว ดึกเลยลูกพี่ ไปสู่เนืด ไป ไปจะไปจมป่องไหน ไล่รถเข้ามาข้างในเลยนะ บอกให้ผู้จ่ายตั๋วไล่เข้ามาข้างในเลย รายการ ไปถึงวู้นจุดหมายข้างในพุ่น คือปู้ปู้ดีแท้ ไป คือปู้ดีแท้ ไปเลย ป๋าไปเลย เลยไปเลย โอ้ เสียง คนแก่ทำไมขับรถปู้ดีแท้วะ เสียตะ อยู่หนืดแล้วบ่เจ้า ไป รอบค่ำๆ พี่น้อง สวัสดีแล้วก็ทักทายไปถึงพี่น้อง ช่องยูทูบออมสินออนทัวร์ น้อง FC KFC ทั้งหลายแหล่ เริ่มค่ำๆ เริ่มสิมีคอนเทนต์เด้ แต่เว้นบ่มีคอนเทนต์ปานใด มาแล้ว ไปไกลเลยเด้อเพิ่นนั่น อยู่จังพังเด้อ ตกไกลกว่าหมู่เด้ เข้าทีละคัน ถอยพี้ก็ได้เด้ ไม่ต้องรอเด้ โอ้ ไม้เสียบท้ายเด้อ เสียตะ ไม้คาถาด ไม้คาดาก ยกไว้ก่อน ไม้คาดาก ยก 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 ไป พอ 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 ลง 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 ไปเลย ตั้งกองไว้เลย โอ้ ไม้เพียบ ไม้เพียบด้วย ไป เบา โอ้ หากไม้ เอามาคักเอามาเนี่ย <laughs> มา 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 ถอยมา เอาไหนเลย เอาแล้วต้องสิตั้งใส่เอาเลย ทีมงานก่อสร้างกำลังลุยอยู่พุ่น หยุม กำลังหยุมกันอยู่ หยุมกองเหล็กกัน เหล็กโอเค FC 9J JO 7 7C ไม่ใช่ 7E นะ 7C ไป ไปลูกพี่ไป ว่ารถเกรดแล้วสิเกรด รถเกรดแล้วเราย้ายหนีสิแล้วว่า เราย้ายรถเกรดหนีสิ ย้ายไปจอดที่พู้น แล้วไปย้ายจอดที่พู้น ว่าเราสิเอาไปขึ้นรถเทรลเลอร์ แล้วบ่ได้เอาไปใส่หรอก รถจอดติดเข่งนี่พุ่น อีกพวกหนึ่งเข้าในบ้านเด้พุ่น กำลังจวดอยู่พุ่น ว่าเราสิมาเข้าทางนี้เด้ เข้าในบ้าน ป๋าตู่ บิ๊กตู่ไปแล้ว ไปแม่ป๋าไปรถไถ นี่น้ำมันเบิดว่ะ ต้องใส่น้ำมันหมดแล้วได้ รถไถจอดแล้ว จอดพู้น พอแล้ว น้ำมันเบิดแล้วแล้วว่ะ อันนี้สิเป็นร่องรอยรถเกรดคาเด้พี่น้อง รถเกรดเดอร์ ฮอยรถเกรดเดอร์มาคาวานนี่ มาไม่ทัน เป็นคันใดคันนั่นละ คันเสียงบึ้มๆ เมื่อกี้นี่ ไม่ใช่แกว่าสิมาปราบหน้าดินตกวะได้บุ นะ บวกกึ่งเทิงทางนี่นี่ รถหกล้อคันนั้นมาก็มาตกวะตรงนี้อีก นั่นมาแท้ไปใส่เบิดละ รอบนี้ป๋าเทียมขึ้นเองบ้านนี้ แฟนแกกลับบ้านแล้ว บัดนี้แกจัดเอง มาทางพี่ แกดึงหกล้อมานี่ เอามาพี่ เดี๋ยวพังเลย ไผสิเป็นผู้โชคร้ายหรือผู้โชคดี เนี่ย แถวนี้ละ ดินนุ่มๆ ฮอยรถเกรดเดอร์คาแถวนี้ละ เพราะแปลงมันสิสุดแล้วเด้ เพราะว่าเขาสิไล่ดินแล้ว เดี๋ยวไล่ดินมานี่นะ ใครจะเป็นผู้โชคดี รอดูกัน รอลุ้นกัน ป๋าเราว่าดึงเอารถมาพี่ก็ พูดกำลังมาอยู่ เหยื่อลายใหม่กำลังมา ป๋ากำลังถมหลุมให้ กำลังถมหลุมให้อยู่ มันเป็นมาผู้ละเดี๋ยวหั่นได้เป็นฮอยแล้ว มาลูกพี่มา เธอเป็นผู้โชคร้ายหรือผู้โชคดี เริ่มเลย ไปครับพี่ มันเปียกแท้แล้วว่ะ เออ นืด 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 ไหว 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 อ๋อ มา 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 มาลูกพี่ มา มาพี่ เลย อีก เอาเลยติ บ่ได้ฮอดหม่องอยู่ ฮอดหม่องอยู่ดึกก่อนแล้ว ย่านมันคามาบ่ไหวอยู่แล้วว่ะ บ่แต่งบ่ได้พุ่นบ่ได้ติ แต่งทางบ่พุ่นบ่ได้ติ ได้ไหม เออ ไปพุ่นก็ได้นี่ ไป รอดบ่ เออ แต่งทางเขาในป่า ออกพุ่นละ แจ๋ว วิ่งวนไปเลย บ่ต้องอวยออกมาอีก เดี๋ยวรอก่อนนะ รอรถมาอีกก่อน ยัง ว่ามื้อนี่ไปให้ว่าซั่น เอาหน้ามาเลย ดากมา ดากมา เอามือมาพี่ ก็มา คือบ่มานำหมู่เพิ่นนั่น อันคือบ่เอิ้นมานั่น เอ๊ะ บอกมา บอกมา คือดื้อแท้วะ ไปเลย ยาวเลยพุ่น ไป เลือกสู่ป่าตู้บ่ได้ เหยียบลูกพี่ เหยียบ เหยียบลูกพี่ เหยียบ เหยียบไปเลย ปูทางก่อนติ
เปิดประตูให้มาแล้ว โอ้ย มาฮอดปานนี้แล้ว บ่กลับคืนแล้วเจ้า ขอดอกว่า
เขาว่าสี่เที่ยวเด้อบัดนี้
เอาสี่เที่ยวเอาไว้มื้ออื่น เอาราคาอีกเลย เพราะว่าผมถามแล้วพ่อแม่ ยกมือบ๊ายบายสิพ่อแม่ นบ่แม่นว่าแม่นนี่บ่ครับ
ครับ มาถามว่า
ครับ กำลังไอ้ไปเห็นคนเฮียนเดียวบ่ล่ะ แม่นนี่บ่ครับ บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น
บ่แม่น ครับ บ่อยากเลยเฮียนเขาก็เห็น
ครับ โทรมาถาม ครับ บอกว่าหลังนี้มันอยู่นี่หลายคนว่า
จักสื่อสารกันแนวใดติ
โทรมาหาป๋า ป๋า
เราขับรถไถ เราขับรถไถอยู่ บ่แม่น บ่แม่นติ พี่ พี่ พี่
ไล่ไป
เหยียบย่ำไปนำเลย
ทางไปนะ รถเก๋งรถตัวนี้
บ่มีแล้ว ได้รถได้สิฆ่าเสียพุ่นแล้ว เอาดากมาพี่ เอาดากมา สื่อสารกันไม่รู้เรื่องในงานนอกเลยบ่ได้จักเที่ยว เลยเสียเวลาแล้วว่ะ เลยเสียเวลาเลยนอกรอบกัน แล้วตรง ตรง ตรง โอ้ย ตรง พอ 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 ยกเลย แม่น ใหญ่เพราะไง เราไปตั้งกองมาแต่ไหนมานะ เขาจะปูทางเขากัน เลย โอ้ คือไม้หลายเลย ไป กำลังวุ่นวายใส่ผมกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ เดี๋ยวให้ป๋าเราแต่งทางกัน เดี๋ยวจะมีติดหล่มไหม เดี๋ยวมารอลุ้นกันคลิปหน้านะ แล้วคลิปนี้สวัสดีครับ ให้ป๋าเราใหญ่ใหญ่ทางกัน เจ๊กลับแล้วนะ เจ๊เราไปแล้ว มันไม่อยู่แล้ว ตัวนี้ไงนี่ 2 บาท สามเทื่อหาย หายดิ ต้องไม่ทางหน้าเด้อป๋าเอ้ย อันตรายเด้อไม้นี่ ทิ่มหม้อน้ำเด้อ ในห้องแนวว่าหยังดอก เฮ็ดแบบนิ่มๆ เด้อป๋า แล้วบ่เฮ็ดแฮงเด้อ กองหนึ่งใส่สามเทื่อหายหมด เรียบร้อย